สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาหาอะไรกันครับนนท์
วันนี้พามาหาเห็ดอ้อยครับ
วันนี้เรามาหาเห็ดอ้อยนะครับ เห็ดอ้อยมันเป็นยังไงเนี่ย
นี่ไง มาดู
มันเป็นยังไงครับ
นี่ใช่เอาดอกใหญ่
หวานมากเลยนะคุณผู้ชมเห็ดอ้อยอ่ะ
ได้แกงนะเนี่ยพี่เกม
ใช่ได้แกงแล้ววันนี้ วันนี้พาคุณผู้ชมมาหาเห็ดด้วยกัน อันนี้เกิดมาจากขี้อ้อยที่เขาแบบต้มแล้วนะครับผม
แล้วเขาจะมามาเทไว้เป็นกองแบบนี้
เขาก็มาเท ใช่มาเทไว้เป็นกองๆนะครับ นี่คุณผู้ชมด้านหลังเรามีแต่ขี้อ้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆหาไป
เป็นร้อยกองเลย
เป็นร้อยกอง เมื่อเช้ามาทีนึงแล้วนะครับ คนเยอะ เราก็เลยกลับไปก่อน โอ้โหอย่างอยากเห็ด
มันเริ่มเลยอ่ะ
อยากเห็ดฟางเลย
ใช่ใหญ่มาก
เอาให้เต็มตะกร้าเลยนะนนท์
โอ้ไม่เต็มไม่กลับวันนี้นะ
<laughs> ไม่เต็มไม่กลับ
<laughs>
เราจะหาไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ บรรยากาศดีมาก
ลมเย็นครับ
ตอนเย็นๆ ลมเย็นๆ ลมแรงมากเลย
ใช่โหหน้าหน้าแบบหน้ามัดไปนอนมากเลยนะ
เดี๋ยวมีนะ
เมื่อวานเรามารอบหนึ่งแล้ว
ใช่แล้ว
มามาตอนมาตอนเย็นๆนี่แหละผมบอกให้บีเกมอ่ะเอาถุงเอาตะกร้ามาไม่ฟังนะตอนแรกเดินมาโอ้โหเจอดอกนิ้วโป้งนิ้วโป้งทั้งนั้นเลย
เขาบอกว่าหาเห็ดอ้อยหาตอนเช้าอย่างเงี้ย
ไม่ยอมเก็บคุณผู้ชมแล้วเอาเอาแบบเอาดินขมไปนะพอตกไปมันมันโตกันเป็นดอกละแล้วคนเต็มเลย
เออ มันบาน เมื่อเช้ามันบานหมดเลย
ใช่คนแบบเยอะมากเมื่อเช้าอ่ะ นี่ปล่อยมันโตเนาะ
ไปมาโต๊ะเล็กๆไม่ต้องเอา
น้อยอยู่ยังเล็กอยู่
เอาที่ดินแตกๆกันไป ไปฝั่งนู้น มีไหม
นี่นี่นี่
เออ นี่นี่เอาเคลียร์
สามดอกสามดอกเลย นี่เอาให้อันนี้เละ เนี่ยมันขึ้นมันคาบโอ้ย
อันนี้ เออ ดอกใหญ่
ดอกใหญ่เลย
อันนี้เรามาตอนเย็นคุณผู้ชม ก็แสงอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะ
ใช่ มันจะมืดหน่อย
เออ
แต่ดีว่าตอนเย็นมันไม่มีคนเลย
อันนี้ก็ใช่ อ่ะ เก็บ
พี่เกม เสียดายเมื่อวานมากเลย
นี่ก็ใช่นี่
นะ
เอาดีๆ หาดีๆ จิ้มเอา จิ้มเอาเลย เอาเอาที่มันโผล่มาก่อน ไอ้ที่ไม่ต้องโผล่ ไม่ต้องเขี่ย เดี๋ยวมันจะมืดแล้วตอนนี้
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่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 
เออ นี่มันต้องอย่างนี้
อืม
มาครับคุณผู้ชมมาหาเห็ดด้วยกัน <laughs> วันนี้มาเย็นเลย
ใช่
อาจจะมืดๆดำๆหน่อยแสงไม่ค่อยมีแล้ว
พาเลาะพาล่อนครับวันนี้
แต่เราเอาแบตมานะ เดี๋ยวเราจะเอา
มีแบตมีแบต
แบตก้านเลย
ผมว่าน่าจะกลับสักสามทุ่มแล้ว
ถ้าไม่ไม่มีใครเขี่ยนะ มันจะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม มันจะเป็นแผงแบบนี้เลยนะครับผมใช่
ใช่มันจะขึ้นเป็นแผง
มันจะเยอะมาก เมื่อเช้าเขาเขี่ยกันหมดเลย
กูกระจุยกระจายเมื่อเช้ากองแบะหมดเลย เล็ก
อือหือ นี่ได้เยอะแล้ว ลักษณะก็จะเหมือนเห็ด เห็ด เห็ดถั่วคุณผู้ชม เนี่ยนนเหยียบหมดเลยนี่ นี่
ฮะ ยังไม่ได้เหยียบเลย
นี่นี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย
กองนี้เยอะกองนี้เยอะ
เอาดอกใหญ่ๆ นี่ เอานี่
พี่เกมจะเซียนกับผมนะหาเห็ดเนี่ย
เออนี่
ประสบการณ์เยอะ
อันนี้ถ่าย เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวมาแล้วต้องเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงนะครับผม
โอ้นี่ก็เป็น ครั้งสองครั้งแรกนะที่ผมเคยเห็นอย่างเงี้ย เห็ดเห็ดแบบเนี้ยเห็ดอ้อยแบบเนี้ย
นี่ตัวนี้อีกนี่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 
ใจเย็นกัน
นี่
ใจเย็นกัน <laughs> เคลียร์ดินออกอยู่
เออ หมดยัง
นี่ โอ้กองนี้เยอะ
สวยเนาะ
อืมพี่เกม ดูตัดมาตรงนี้ เยอะมาก
ไปเคลียร์มัน ไปหาต่อนี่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 ฝั่งนี้
อุ้ย
นี่คุณผู้ชม
ใหญ่ๆทั้งนั้น
ลมเย็นดีมากเลยนะลมเข้ากล้องไม่แน่คุณผู้ชม
เสียงมันจะเข้ากล้อง
บุ้มบุ้มบุ้มเลยลม พื้นที่มันโล่งครับ
มันเป็นแบบว่าเป็นป่าอ้อยที่เขาเคยอันนี้
ใช่เขาตัดอ้อยไปแล้วไง เป็นจีเขาเรียกว่าเป็นจี
บ้านเราเรียกจี
<laughs> จี
แต่คนเมืองเขาเรียกอะไร
เป็นตูม
ตูม
เออ ไปไหนต่อ
เปลี่ยนกอง
มี มีเป็นร้อยๆกองคุณผู้ชม
ได้ ตอนนี้คุยยังอ่ะ
ยังมั้งไป อ่ะเก็บ นี่
ดินแตกออกมาเลยเห็นไหม
ใช่แล้ว
อุ้ย
อือหือ
งัดขึ้นมา
ปาตีนด้วย ปาตีนนิดนึงก่อน เออ คนที่บ้านจะได้ไม่ต้องทำงานเยอะ <laughs> เดี๋ยวว่าเก็บมาไม่ปาตีนมาเลยอีก
ไปหนังไส้ครับ
เออ
มีอีกไหม
นี่ฝั่งนู้น
มีอีกไหม
นี่ก็
ก่อน นี่นี่นี่
ยังไม่ใหญ่ นี่นอน ตอนนี้
เฮ้ยมีได้
นี่ ดินแตก
โอ้โหอันนี้สวยพี่เกม
อืม
อืม นี่
เออสวยอันเนี้ย
อืม อืม สวยมากเลยอะดอก
สวยเนาะ
ใช่
ถ้าไม่มีใครมาเอาก่อนเนี่ยนะคุณผู้ชม มันจะเป็นแผงเป็นแผงเลยนะเป็นแผงคือมันติดติดกันเลยอะ
เคยแบบเห็นที่เขาขายมันจะออกมางั้น เป็นแบบเป็นชุดเลยอ่ะ อืม นี่อีกนี่นี่อีกนี่
นี่ ดอกเล็ก
พี่เกม
นี่นน ข้างบน เอออันนี้
มันเป็นสปอร์นะเป็นเชื้อรา
ใช่แล้ว
ใครบอกกินอ้อยเหม็นผมว่าผมชอบนะ ชอบกินอ้อย
นี่ฝั่งนี้ ข้างบน
อืม
นี่
ต้องขยันเขี่ยหน่อยนะ คนเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้ยเห็นไหมมันเป็นแบบมันติดกันเป็นแผงเลยอ่ะ
เป็นแผงเป็นหนองนะ
ปาดดินออกก่อน เมื่อวานแบบนี้ทั้งนั้นเลยเนาะ
แบบนี้เลย
ที่เรามาดูไว้อะ
ใช่
เขาบอกว่าเก็บเห็ดอ้อยให้เขาบอกว่าเก็บตอนเช้าแล้วเราเข้าใจว่าต้องเก็บตอนเช้าแล้วเรามาดูตอนเย็นเมื่อวานคุณผู้ชม มาดูตอนเย็นเมื่อวานเป็นแบบนี้เต็มเลยเนาะแล้วก็ดินแตกเต็มเลยเนาะเพราะว่า
ใช่พี่เกมก็ดันเอาดินไปถมไว้นะ
เพราะว่าเรากะว่าจะมาเอาตอนเช้าไง ที่ไหนได้คนเต็มเลยเมื่อเช้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็ดเลย แต่เขาก็เขี่ยหมดเลยครับวันนี้
ยับเลย
เห็ดเล็กมันก็กระจุยกระจายหมดเลยมันก็เลยแบบกระเปะตะเปะตะปะไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะ เนี่ยปกติมันจะขึ้นมาแบบนี้เขาจะเป็นกลุ่มแบบเนี้ยเนี่ย นี่นนท์นี่
เพื่อน
เออนี่
สนุกดีเนาะ <laughs> หาเห็ด
สนุกดีดิ ก้านยาวด้วยนะเนี่ย
ยาว
สวยเนาะ อืม
นี่นี่
อืม นี่
นี่เนี่ยอันเนี้ยดูอันเนี้ย
สวยเปล่าคุณผู้ชม มันเห็ดฟางเลย
ยา
นี่ไปไปลุยกันต่อ เหยียบไปแล้วอันนี้
<laughs> ไม่เห็นครับ
เข็มทิศเหยียบครับคุณผู้ชมดูดิ อืม เอาพอได้แล้วแตกๆก็เอาละ นี่งามกว่า เราต้องใช้มีดนะคุณผู้ชมมีดมีดเขี่ยอย่างนี้นะก็ปาด ปาดตีนออกนะครับ สะดวกดีนะครับ บางคนเขาใช้ไม้นะแต่ใช้ไม้ปุ๊บมันจะตัดตีนไม่ได้
มา
เออนั่นล่ะสวยเลย
นี่
เอองามเลย
ทำไมอันนี้ลุยเลย
นนท์กลัวผีไหมเนี่ย
ไม่กลัว
กลัวผีไหมเนี่ยนนท์
ไม่กลัว
เอา ว่าไปนะ
ชีวิตนี้ลุยมาทุกอย่างแล้ว
เออคุณผู้ชมนนท์บอกไม่กลัวผี
ไม่กลัวแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
นี่นี่นี่ แล้วก็บนนี้
นี่มันยังเล็กอยู่นะเกม
นี่นี่อันนี้นี่
โอ้ยออกมางี้เลยเหรอ่ะ นี่อีกนี่ ต้องทำเบาๆอ่ะไม่งั้นมันเละ
เลือกเอาแต่ ดอกใหญ่ๆก็ได้
นี่เล็กนี่
นี่นี่
นี่นี่
ตัวไหนนะพี่เห็นไหมแก เอ๊ะ นี่แหละคุณผู้ชม เราก็นั่งจิ้มแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ
เป็นชั่วโมง
ใช่ เราจะพอ เราก็พอนะ ถ้าเราไม่พอเราก็ได้ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
หาต่อ
นี่ เดี๋ยวเราก็จะเต็มเต็มตะกร้านี่ค่อยกลับ เพราะว่านนท์จะเอาไป
แบ่งคนอื่นด้วย
แดงจ่ายด้วยครับ ใจดีมากเลย
ยายอยากกินไง
<laughs> อืม เดี๋ยววันหลังผมจะพามาใหม่ เดี๋ยวผมจะพามา อ่า เร็วๆหน่อย เพราะว่าวันนี้มามืดไปหน่อยครับผู้ชม ก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ
อ่า นี่
ไป
กอง
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็หาต่อกันอีกสัก ให้มันเต็มตะกร้านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะครับผม นี่เห็ดอ้อยนะครับ สวัสดีครั
ครับ
บ
นี่
โอ้
โอ้นี่มาคุ้มเลย เยอะมาก